สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์น Bilingual นะคะ มาลองแปลคำศัพท์ต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่ละข้อน้องๆจะมีเวลาประมาณ สาม วินาทีในการคิดหาคำตอบนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ
เส้นตรง Straight line straight แปลว่าตรงนะคะ ส่วน line ก็คือเส้นนะคะ จุดหมาย Destination อัตราส่วน Ratio เฉพาะ Specific ตำแหน่ง Position สนามแม่เหล็ก Magnetic field เข็มนาฬิกา Hand of clock ไม้กวาด Broom เครื่องคิดเลข Calculator สิ่งนี้ค่ะ ครูไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าอะไรในภาษาไทยนะคะ แต่ภาษาอังกฤษก็คือ tong tong นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองที่ต้องการจะหาติวเตอร์สอนพิเศษวิชา Mathematics Science หรือว่า English นะคะ สามารถติดต่อ Inbox เข้ามาได้ที่เพจ KruFern Bilingual เลยนะคะ ราคาเพียง สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆ กันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ